วันนี้พาหลานๆมาเที่ยว จะไปถ่ายรูปที่วัดอรุณแล้วก็นั่งเรือคลองแสนแสบ ไปวัดอรุณวันนี้พาไปช้อปปิ้งพลาตินัมแล้ว ซื้อของเพียบเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะพาไปดู ONE Championship ที่ นั่น เรือคลองแสนแสบไปผ่านฟ้า step ที่หนึ่งก่อน โอเค มาวัดอรุณเซ็งจริงรถติดนะนั่งตุ๊กๆทั้งที อ้าวเทรดอีกมีเทรดด้วยเทรดบนรถตุ๊กๆเหรอ
ไม่ได้ตังค์เลยเนี่ย
ไม่ได้ตังค์เลย
ผิดพลาดวางแผนผิดพลาด
จริงมั้ย
เจอรถเด้งเหรอ
วันนี้เราพาโอ้ คนไทย ฮะคนไทยสวยไหม June It's good, you like it?
Yeah.
Yeah, you finish? Are you finished?
Yeah, we finished.
Hey, Sam, where you come from?
With China.
Okay, see you. Bye bye. โชคดีครับ
拜拜，再见。
ครับผมเชื่อเสีย โอ้ว้าว beautiful handsome แต่คนนี้เนี่ย retouch เยอะๆนะ <laughs> โอเคโอเควันนี้เรามาถ่ายนี่ครับถ่ายวัดอรุณ วันนี้นายแบบครับ นายแบบนายแบบ เบื้องหลังความงาม นางทาสนางทาส
สี่คนสี่คน
ผม
ถ่ายร่วมได้นะครับ
ครับผมพี่
เอาขอสี่คน
เอาซี่คนกันสิ
โอเคเข้าไปใกล้ๆกันหน่อย ค่ะ
นี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำครับของ
อยู่แบ็คที
เนี่ยเบื้องหลัง ดีไหมดีไหม ชอบหล่อมาก
Yes.
คุณหญิงกับนางทาสนางทาสบริการ โอเค เบื้องหลังการถ่ายงาน You like สาวๆนะ Woman พิติก
แม่ โอเค
ชอน
คุณแม่เดี่ยวไหม
คุณแม่เดียวคุณแม่เดียวกัน
คุณแม่กับทางนี้ป่ะ
แล้วก็พามาเดินเที่ยวเยาวราช มากินข้าวเยาวราช
กินแล้วง่วงกินแล้วง่วง
พามาเยาวราชกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไป ปาร์ตี้ต่อ nightlife วันนี้ โอเค